ตามข่าวกันต่อนะคะ การปรากฏตัวของลิซ่าณเกาหลีใต้สำหรับงานปูซาน International Festival ครั้งที่ สามสิบ ค่ะ รวมเหล่าคนดังดาราไอดอลทางอุตสาหกรรมเคป๊อปเกาหลีใต้ รวมถึงต่างประเทศค่ะ ต่างก็มารวมตัวกันณงานนี้กันอย่างคับคั่ง ปีนี้มาดามลิสของเราค่ะ ได้ถูกเชิญมาร่วมงานแขกคนพิเศษ และหลายคนต่างก็ไม่คาดคิดว่าลิซ่าจะมาที่งานนี้ สื่อเกาหลีใต้ก็ยังอึ้งทึ่งตกใจนะคะว่าลิซ่าโผล่มาที่นี่ได้ยังไง หลังจากนั้นเสียงแฟลชเสียงร้องเรียกลิซ่าเสียงลั่นชัตเตอร์ก็รัวขึ้นค่ะบอกว่าเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน เปิดตัวกับดาราภาพยนตร์เอเชียครบเซต บอกว่าฉันแทบไม่เชื่อสายตา เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาทันใดนั้น มีแขกสุดจะเซอร์ไพรส์ปรากฏตัว นั่นก็คือลิซ่าวง blackpink ผู้จัดงานได้แนะนำว่าลิซ่าไปในฐานะแขกเซอร์ไพรส์ของเทศกาลภาพยนตร์ปูซาน และหลังจากนั้นเสียงของทุกคนก็ได้เริ่มดังก้องขึ้นสื่อเกาหลีใต้และนานาชาติต่างก็ลงข่าวพรึบพร้อมกันเลยนะคะ แม้แต่แฟนๆและคนในงาน ช่างภาพนักข่าวทีมฝ่ายประชาสัมพันธ์ ยังไม่รู้มาก่อนเลยว่าลิซ่าจะมาที่งานนี้ค่ะสำหรับปูซานภาพยนตร์นะคะ บอกว่ามันเป็นความลับสุดๆ แฟนๆชาวไทยได้ react แบบตรงกันเลยนะคะว่าถ้าลิซ่าไปออกงานโปรโมทรายการเกาหลีบ่อยกว่านี้มากกว่านี้นะ คนเกาหลีใต้จะรักแล้วก็เอ็นดูลิซ่ามากกว่านี้ พร้อมกับจะมีแฟนคลับรักลิซ่าแบบอย่างคับคลั่ง ถ้าอย่างนั้นในปัจจุบันน้องก็เป็นอิสระแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะออกงานในเกาหลีใต้ได้อย่างอิสระแล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้น พี่ช่างภาพตากล้องคนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูในวงการเคป๊อปคือรักแล้วก็เอ็นดูลิซ่าสุดๆเลยล่ะ มีคลิปตอนที่ลิซ่าได้ลงจากรถนะ เสียงนักข่าวตะโกนต่อกันต่อกันว่าลิซ่าลิซ่าลิซ่ามา ไม่ว่าน้องจะไปงานที่ไหนก็สามารถเรียกผู้ชมได้อย่างชัดเจนเลยนะ งานไหนก็อยากได้ลิซ่า นี่ขนาดไปแบบเงียบมากเลยนะ ยังเจิดจ้าขนาดนี้ ยอมใจการรับงานของน้องมากเลย ทีมงานก็พร้อมทำงานมาก นี่ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากเลยนะ ลิซ่าเพิ่งจะออกงานจากเอมมี่มาก็ปรากฏตัวณปูซานแล้ว ถ้ายังอยู่ค่ายเดิมไม่มีโอกาสได้เห็นชีมางานนี้แน่ๆ นอกจากจะเซอร์ไพรส์คนในงานแล้ว ก็ยังเซอร์ไพรส์แฟนคลับอีกด้วย ว่าแต่สื่อก็ยังอึ้ง ลินลี่ก็ยังอึ้ง แอนตี้ก็ยังอึ้ง งานเก่าคือยังแซะยังไม่หมดเลย มางานใหม่อีกแล้วจ้า แอนตี้ตายไปเลย ลิลลี่ถูกใจสิ่งนี้ลิซ่ามีกี่ร่างคะ ไม่ใช่ตกใจว่าไปงานบัฟได้นะ แต่คือเสื้อผ้าหน้าผมแทบไม่ซ้ำกันเลย ทำได้ยังไง นักแสดงสาวท่านหนึ่งลิซ่า น้องลิซ่าเป็นตัว secret เป็นกล่องสุ่มค่ะ ลิซ่าสวยสง่าและดูดีเป็นธรรมชาติสุดๆ แบบไม่ต้องพยายามเลย ยังบีดชุดชมพูยังไม่จบเลยมางานนี้ซะแล้ว เมกาเกาหลีก็แค่ปากซอยอะเนาะ จากพรมแดงเอมมี่ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สื่อยังตีข่าวยังไม่ทันจะจบ แฟนคลับกรี๊ดก็ยังไม่ทันจะหมดเลยนะคะ พรมแดงงานใหม่มาอีกแล้ว ที่มาของคำว่ากรี๊ดต่อไม่รอแล้วนะ ในส่วนของสื่อต่างประเทศ Entertainment Tonight นะคะ จาก แอล เอ ไปกรุงเทพปูซาน ยังไม่หยุดก็อย่าหยุดเลย นี่เป็นแค่สไตล์ของลิซ่า ไม่กี่วันหลังจากที่ลิซ่าได้ปรากฏตัวที่งานเอมมี่พิธีเปิดภาพยนตร์นานาชาติ ปูซานก็สะเทือนในทันทีครั้งที่ สามสิบ ลองพิจารณาโพสต์นี้เป็นคำร้องของเรา ขอให้ลิซ่าไปเดินทุกพรมแดงทุกงาน จึงสะอึงกันไปตามๆกันค่ะ สื่อทั่วโลกต่างก็สนุกสนานนะคะ เวลาที่มาดามลิสของเราได้ปรากฏตัวนั่นเองละค่ะ ก็มาปิดท้ายกับสื่อดังระดับโลก Billboard แล้วก็ Variety นะคะ ได้มีการรายงานตรงกันว่าลิซ่าคือไอดอลสาวระดับอินเตอร์ได้รับค่าตัวสูงถึง เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทไทยค่ะสำหรับการขึ้นการแสดงเทศกาลดนตรี Coachella สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา จนกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเทศกาลระดับโลกนั่นเองล่ะค่ะ เช่นเคยถ้าทีมแม่คนไหนมีเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมก็สามารถแชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ